มาไม่
ยินดีกับน้องออสตินด้วยนะครับแต่งงานทั้งทียังทำกับข้าวให้ภรรยากินอีก perfect มาก
บอกเลยคน
ไอ้รุดนี่กูแม่มันไอ้ฮา กูแม่บักออด มึงนี่เข้ามาให้กูด่าจริงๆเลยนะ เดี๋ยวกูเตะปากแน่บักควาย
เอา
ใส่อีกลูก อย่าใส่หลาย เครื่องนึงเครื่องนึงได้ปะ พอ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  เอาอีหลีเด้ ลูกกูลูกกูลูกกู เอ๊ะบักอันนี้ก็ได้ ห่วย
มาอะไรต่อครับ
เอามัน น้ำตาลนี่ไหนลูกน้ำตาลนั่นนี่
อ๋อซื้อมาอีกแล้วมา เดี๋ยวโชว์ ช้อนมา
อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะว่ามันจะหวานเราจะตำรสเราจะตำขนาดให้ลูกค้า ช่างมันก็พอโอ๊ยก็จะไปขอแห้งไร
บ่
ซ่อนมันสิดู ห่วย
เอา แล้วหม้อที่มันโยนใส่โอ๊ะนะมันไม่ดุ้งบ่
กูก็บอกอยู่ว่าลูกกูก็เรียกลูก
โอ้บิ๊กเองนะค่านั้นหกใส่โอ๊ะกับมาไม่นางไม่เหลือเลยเด้
โอ้ตายห่าเลยชุด40,000กู
วัวมาไม่
เกือบค่ะทุกคนเห็นไหมคะมันหลุดมือปุ๊บ
แต่มันหลุดตอนมันไม่วางแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะลูกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะโดนด่าใครเป็นคนตำส้มตำ เมื่อตอนล่าสุด
เนาะมา